คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์ศรัทธาของคุณสิริภาตระกุลแก้วร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกูลแก้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณรุ่งโรจน์ให้คุณสิริภาตระกรุดแก้ว จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกายาโนบลมณีนวล สร้างกุศลอุทิศให้กับอุบาสิกาจำลองคุณพ่อสวัยมณีนวล และก็แม่อโยไทยแป้นทองญาติและเทวดาทั้งหลายเอาพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกายาโนบลมณีนวลกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ก็สำรวมใจเอาละแกเกิดมาก็รับกรรมไปนะ เราก็สำรวมตัวเราว่าเราจะไม่ทำบาปอีก แต่มานึกถึงดิเห็นแม่ค้าจับปลาปุ๊บเนี่ย นะเอาค้อนตีหัวเปรี้ยงไม้ตีหัวเปรี้ยงบางทีในตะกร้าเนี่ยตีเป็นว่าเล่นแล้วโป๊กโป๊กโป๊กดิ้นกันในพลาดพลาดพลาด เราก็ กล้ำกลืน นะก็สำรวมไว้ว่าเออ ถ้าเองประมาทเองก็ต้องมาเกิดให้เขาตีหัวอย่างเงี้ยนะบอกตัวเอง นะ ตอนนี้เองเนี่ยมีแล้วมีปัญญาแล้วดูแล้วเห็นแล้วว่าเห็นไหม นะต้องมาเกิดเป็นสัตว์ให้เขาถูกฆ่า ได้ชีวิตเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วยังหลงไหลต่อการกินการอยู่การนอนอีกหรือ สอนตัวเอง สอนปลามันไม่ได้เลย ต้องสอนเราว่าอย่าประมาทนะมิฉะนั้นเราจะต้องมาเกิดให้เขาฆ่าอย่างเนี้ย นะโอกาสจะหลุดพ้นไปอย่างเงี้ยยากเหลือเกิน เนี่ยฮะ เราต้องน้อมมาถึงจิตใจเรานะ เพื่อที่จะได้ให้พ้นจากภาวะอย่างนี้เสีย ในอย่างพระพุทธเจ้า นะหรือพระมหาโมคคัลลานะเดินลงจากเขาคิชกูฏ เห็นเปรต นะ ถูกไฟเผาดิ้นรนนะส่งเสียงร้อง แต่อย่างเราก็มองไม่เห็นพระอรหันต์ท่านเห็น นะก็เดินลงจากเขาไปกับพระภิกษุใหม่ ท่านมหาโมคคัลลานะเห็นเปรตแล้วก็ยิ้ม ท่านไม่ได้ยิ้มเยาะเปรตท่านยิ้มว่าภาวะอย่างนี้เราจะไม่มีกับเราอีกแล้ว ดีใจที่เราจะไม่ต้องมาเกิดเป็นเปรตดีใจที่เราไม่ต้องมาเกิดถูกไฟเผาเหมือนอย่างนี้อีกแล้ว เห็นเขานั่นเห็นวิบาก มนสิการใจถึงตนเองว่าโอ้ยเราพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ยิ้ม นะพระเห็นก็ท่านยิ้มอะไรครับ เราบอกท่านไม่ได้ ต้องถามเราต่อหน้าพุทธเจ้าเราจะบอก พระองค์นี้ก็รอโอกาส พอพระมหาโมคคัลลานะไปเฝ้าพุทธเจ้าก็ถามพุทธเจ้า ถามมหาโมคคัลลานะ พุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเราก็เห็นเช่นเดียวกับพระมหาโมคคัลลานะนั่นแหละ นะมิฉะนั้นแล้วพระผู้บวชใหม่ก็จะปริพาทหาว่าพระอรหันต์พูดมุสาใช่ไหม อะไรเราไม่เห็นแต่ท่านเห็น นี่มีพุทธเจ้าเป็นพยานซะก็เลยต้องเชื่อ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเราได้ยินเนี่ย นะบางอย่างเราก็เห็นเราได้ยินบางอย่างเราก็ไม่เห็นเราก็ไม่ได้ยินนะ อย่างห้องที่ประชุมเนี่ย ใครจะเชื่อไหมว่ามีเทวดามาฟังธัมมะกันเยอะเลย เราบอกอาจารย์เพี้ยนแล้วเนี่ย คนมานี่ประมาณร้อยกว่าคนบอกมีเทวดาเยอะได้ยังไง แต่เพราะเหตุที่ว่านะเราเอาความรู้สึกของเราเนี่ยตัดสิน นะเราก็ไม่เชื่อใครจะมาพูดยังไงเราก็ไม่เชื่อ นั้นพระอรหันต์ทั้งหลายก่อนจะตอบปัญหาบางอย่างต้องหาพยาน นั้นพระพุทธเจ้าเป็นพยานให้ว่าแม้เราก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกัน ภิกษุรูปนั้นจึงได้เชื่อ นะ เพราะฉะนั้น นะการทำกรรม ขั้นตอนของการทำกรรมเนี่ยมันมี นะความต้องการเกิดขึ้นก่อน แล้วก็สร้างอารมณ์ ยังจะฆ่าปลาก็ต้องการฆ่าสร้างอารมณ์ก็คือต้องเอาไม้ ไปตีหัวมัน เจตนาต้องการอะไรต้องการให้มันตาย นะซัดเปรี้ยงลงไปยังไม่ตายตีซ้ำสองอีกทีหนึ่งนะ นั่นคือการกระทำการ ถ้าปลานั้นตายสำเร็จแล้วก็เป็นกรรมเอาเป็นว่าปลานั้นตายเพราะถูกฆ่า และมานึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าทำกรรมไว้อย่างไรได้รับผลของกรรมอย่างนั้น ฉะนั้นผลที่จะได้รับในภพใหม่ชาติใหม่ต่อไปคือ ไม่ได้มีอายุยืน ถูกฆ่า ถูกฆ่าตลอดแต่ก่อนที่จะมาถูกฆ่าในการเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานก็ตามนะครับ ต้องไปตกนรกก่อน พ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นเปรตเปรตนั้นก็ถูกฆ่ามาเป็นสัตว์เดรัจฉานเดรัจฉานนั้นก็ถูกฆ่ามาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ถูกฆ่า เหมือนกับตนเองทำไว้นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ข้าวเปลือกเมล็ดเดียว หว่านลงไปในพื้นดิน มันไม่ได้เกิดมาเป็นข้าวเปลือกเมล็ดเดียวหรอกครับ มันแทงหน่อแตกกาบแตกกอออกช่อออกรวง จากเมล็ดเดียว เป็นร้อยเป็นพันเมล็ด ชั้นใดก็ดีครับ เจตนาที่ฆ่าเขาเพียงครั้งเดียว ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกฆ่าเพียงครั้งเดียวครับ เจตนาที่ฆ่าเขาเพียงครั้งเดียวไปตกนรก กรรมซัดให้ไปเกิดเป็นดิรัจฉานดิรัจฉานก็ถูกฆ่า กุศลกรรมซัดให้มาเกิดเป็นมนุษย์แม้เป็นมนุษย์ก็ถูกฆ่า ถึงจะเป็นมนุษย์แล้วทำกรรมดีก็ถือว่าเป็นกรรมใหม่ แต่กรรมเก่าที่เคยฆ่าเขาไว้ก็ต้องมาตามทันเมื่อไหร่ก็ต้องถูกฆ่าเมื่อนั้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนทำกรรมดีทำไมต้องถูกฆ่าถูกยิง บางทีไม่ถูกฆ่าถูกยิงหรอก แผ่นดินทับ ภูเขาถล่มทลาย นะหรือบางทีก็ตายด้วยน้ำด้วยไฟก็แล้วแต่เถอะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลของกรรมเก่า แล้วเราจะมาสะเดาะจะมายกเรื่องเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนี่นะฮะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ อย่าทำเลย เสียเงินเปล่า เสียเวลาเปล่า แล้วก็ผิดคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ทำอย่างนี้ ฉะนั้นพระสงฆ์องค์เณรที่ทำแบบนี้สะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมยกเลิกเจ้ากรรมติดต่อเจ้ากรรมนายเวรบันดาลให้กรรมหมดได้เนี่ย นะพูดก็พูดเถอะนอกคอก นอกคอกที่พระพุทธเจ้าสอน นอกกรอบที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน แม้แต่พระพุทธเจ้าเองยังได้รับผลของกรรมที่เคยกระทำมา พุทธเจ้าไม่ใช่เป็นผู้ปิดบัง ก่อนจะปรินิพพานนี่ยังเล่าให้อานนท์ฟัง ว่าทำไมเราต้องได้ถูกนางจินตมาลวิกาใส่ร้าย ทำไมถูกเทวทัตกลิ้งหินลงมาทับ ทำไมจะต้องถูกด่าทำไมจะต้องถูกกั้นเดินทางไปไหนก็ถูกปิด <coughs> นะ ทั้งหมดเหล่านี้ล้วนเป็นเศษกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตทั้งนั้น เพราะฉะนั้น มีหนทางเดียว คือถ้ากรรมนั้นมาถึงแล้วถ้าเป็นอกุศลกรรมก็ ต้อนรับ วิบากผลของกรรมนั้นด้วยกุศลเจตนาซะ นะพุทธเจ้านี่ รับวิบากกรรมด้วยด้วยเจตนาอย่างไงรู้ไหม ให้อภัย คือให้ความไม่มีภัยแก่เขา ถึงเขาจะปองร้าย นะ ปองร้าย ยิงมาด้วยธนู ก็ให้อภัยเขา โดยความไม่ นะให้ความไม่มีภัยแก่เขา ฉะนั้นในจิตใจของพระอรหันต์มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยใครจะทำร้ายท่านให้อภัย จะตามด่าตามฆ่าตามยิงก็ให้อภัย นั่นหมายถึงว่าให้ความไม่มีภัยแก่คนคนนั้นซะ ให้ถือว่าเป็นวิบากกรรมที่จะต้องรับและไม่โกรธไม่ทำกรรมใหม่ตอบสนอง เรียกว่าให้อภัย นะเอาละ ในเรื่องกระบวนการทำ ทำกรรมสำเร็จเป็นกรรมนะ เกิดความต้องการสร้างอารมณ์ และจึงกระทำการลงไปทำสำเร็จ นะก็สำเร็จเป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมทันที นั่นหมายถึงจะเป็นบุญหรือเป็นบาปก็แล้วแต่ และบุญหรือบาปที่ทำสำเร็จเสร็จลงไปแล้วนั้น เป็นอารมณ์ของจิตตนเอง ไม่ได้เป็นอารมณ์ของจิตใครหรอกครับ นะ ก่อนที่จะผ่านตรงนี้ไปขอถาม ท่านทั้งหลายมีความไม่เข้าใจตรงไหนบ้างไหม เข้าใจนะ โอ้บรรลุทั้งหมดเลย อ่า อ้าว เราเข้าใจกระบวนการสำเร็จเป็นกรรม ทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมแล้ว นะ ก็มาดูตัวเราสิครับ ดูตัวเราชีวิตเรานี่ต้องการอะไร เอาละเรียนมาตั้งหลายสัปดาห์แล้วนี่ นะ เป็นความรู้รู้รอบรอบรู้ และความรู้รอบรอบรู้นั้น จะเป็นประโยชน์แก่เรา เพราะทุกคนนี่ มีความต้องการ ส่วนจะต้องการอะไร ก็แล้วแต่ละจิตใจของคน ฉะนั้นในความต้องการที่เราต้องการเนี่ย ทำอย่างไรจึงจะให้สำเร็จตามความต้องการ เช่นต้องการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ต้องการมีอายุยืน ต้องการมีทรัพย์มาก ต้องการมีทรัพย์มั่นคง ต้องการมีความรักมั่นคงอะไรต่ออะไรที่เยอะแยะเลยในความต้องการของคนเราเนี่ยนะ และความต้องการนั้น นะทำอย่างไรจึงจะให้สมความต้องการตรงนี้ต่างหากแล้วครับ ที่มันมีประโยชน์ต่อการเรียนนะนะสามารถเอามาปฏิบัติได้ ต้องการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อพอนึกออกไหมทำยังไง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ต้องการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็ต้องไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนบุคคลทั้งหลาย ไม่เบียดเบียนจิตใจใครด้วย อ่า ถ้าต้องการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะ ต้องไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย เพราะการทำกรรมไว้อย่างไรได้รับผลกรรมอย่างนั้นนี่หมายถึง เจตนาที่ทำอกุศลกรรม ถ้าเบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนบุคคลทั้งหลายเราก็จะได้สมเหมือนนั่งกับที่ได้เคยเบียดเบียนเขาไว้เลย ฉะนั้นเว้นซะ เว้นจากการเบียดเบียน ก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ หรือใครเขามีโรคภัยไข้เจ็บ เราไปช่วยให้เขาหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นเราจึงนิยมบริจาคยา ฉะนั้นต้องการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เรานิยมซื้อยา ถวายพระนั่นถูกต้องเลยนะฮะ ซื้อยาเนี่ยถวายพระ ให้ยาเป็นทานนะ ถ้าไม่ถ้าถ้าต้องการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าเบียดเบียนผู้อื่นหนึ่งอย่าเบียดเบียนผู้อื่นนะสองเมื่อเห็นผู้อื่นมีความทุกข์ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ นั่นแหละครับจะเป็นเหตุให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเห็นใครมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ให้ยา ให้การรักษา ให้เขาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเราก็ได้ความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับ ต้องการอย่างไรได้อย่างนั้นใช่ไหมครับเราเรียนกฎแห่งกรรมมาแล้วต้องการให้เขาหายจากโรคภัยไข้เจ็บต้องการให้เขาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเราก็ต้องไม่เบียดเบียนเขา เมื่อเห็นเขามีความทุกข์เราก็ช่วยปลดเปลื้องทุกข์เนื่องจากโรคภัยไข้เจ็บให้กับเขานั่นแหละครับ เราก็จะได้ ความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถ้าต้องการมีอายุยืนจะทำไง นี่เมื่อวานผมเล่าให้นักศึกษาที่มาอบรมฟัง อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อฉบับสองวันก่อนนะ เด็กหนุ่มถูกศาลตัดสินเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีนะ เขาไม่เปิดเผยชื่อเพราะผิดกฎหมายเขา นะเป็นชาวต่างประเทศ ศาลตัดสิน จำคุก ฐานะที่ฆ่าคนแก่อายุเก้าสิบปี ฆ่าทำไมรู้ไหมครับ ฆ่าแล้วดูดเลือดกิน นะ เอามีดแทงแล้วก็ดูดเลือดกิน เพราะเขาเข้าใจว่า ถ้าได้กินเลือดของคนแก่แล้วอายุจะยืน ความคิดอยากมีอายุยืนแล้วก็ได้รับความรู้ผิดเข้าใจผิดเห็นผิด จึงได้ทำผิดผิดด้วยการฆ่าคนมีอายุ แล้วกินเลือดเพื่อหวังอะไร หวังความอายุยืนเนี่ยท่านทั้งหลาย ความเห็นผิดระบาดที่ไหน ก็สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนถึงที่นั่นครับ นะ อย่าว่าแต่เมืองเขาเลยนะเมืองเราก็มีความเห็นผิดหนักๆนะ นะเช่น ถ้าได้กินเลือดงูแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม นะ โอ้โห จับงูมาขังฆ่ากินกันเป็นว่าเล่น นะ และวิธีกรรมเขารู้ไหมไปเห็นกับตาเลย นะ จับงูเนี่ยก็ตกให้กระดูกมันเคลื่อนต่อสู้ไม่ได้ แล้วใช้มีดโกนเนี่ยปาดคอ นะ แล้วก็เอาเลือดใส่แก้ว สามพันบาท แก้วหนึ่ง ตัวต่างหากนะฮะเลือดงูสดๆเนี่ยสามพันบาทแก้วแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ นิยมกินกัน เพราะว่าเชื่อว่ากินแล้วกำลังดี นะอยากมีกำลังดีไปเบียดเบียนเขาเห็นไหม เนี่ยเยอะเลยนะเยอะ และเท่าที่รู้มาแต่ก่อนก็อยากมีปัญญาดีก็ต้องกินสมองลิง เนี่ย แล้วจับลิงใส่ ใส่รังเนี่ยนะฮะดิ้นไม่ได้นั่งจ้ออย่างเงี้ยแล้วก็เปิด อ่ะ วังตุ้งอ่ะ อ่า เอาถูกต้องเขาเขาจับลิงเนี่ยใส่กรงไว้เลยนั่งจอเงี้ย นะแล้วก็เปิดโกนหัวไปเลยนะฮะ พอสั่งปุ๊บก็เฉาะเอาช้อนตักกินสดๆนั่นเลยในขณะนั้นเลย ทุกวันนี้ ความต้องการมีอายุยืน แล้วไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะอายุยืนก็ทำไปตามความคิด ทำตามความเข้าใจ ทำตามเขาว่า นะความคิดความเข้าใจของตนเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความถูกต้องเสมอไปผิดนี่มากที่สุดเพราะยังมีโมหะอยู่ ยิ่งเขาว่าแล้วเนี่ย นะมีอยู่คราวหนึ่งไหม ตัดอุ้งหมีตีนเออตีนอุ้งหมีตีนอ่ะ อ่า ตีนอ่าอุ้งหมีเขาตีนอ่ะเนี่ยไหม อุ้งตีนหมีอ่ะพูดผิดโอ้ยแย่นะ นี่แสดงไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้เนี่ยพูดผิด อ่า อุ้งตีนของหมีเนี่ยเขาว่ากินแล้วเป็นไง มีกำลังดี โอ้โหต้องการกำลังดีเนี่ยทำไมต้องไปเบียดเบียนผู้อื่น จนการแสวงหาความสุขด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นจะได้ความสุขมาจากไหนนี่พระพุทธเจ้าตรัสนะ นะจากหนังสือเรื่องเรื่องกฎแห่งกรรมตามที่พระพุทธเจ้าสอน นะต้องการความสุขแต่ไปเบียดเบียนผู้อื่นแล้วจะได้ความสุขมาจากไหน ไม่ได้เลย ฉะนั้นต้องการมีอายุยืนจะต้องทำไงครับ ศีลข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ศีลนี่ทำให้อายุยืนครับ นะ เว้นจากการฆ่าสัตว์นะ นะ เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากเจตนาที่ต้องการให้เขาตายซะ เจตนาต้องการให้เขาตายมีเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่นี่จงเลิกซะเว้นซะเลย นะที่ผมเคยพูดไว้ นะ พ่อแม่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย แทนที่จะช่วยท่านมีอายุยืน เนี่ยกลับไปดึงสายออกอยู่ไปก็ทรมานไปเปล่าๆนั่นช่วยให้เขาตายเร็วขึ้น เมื่อวานผมพูดมีคนร้องไห้แสดงว่าทำมาแล้ว พูดเรื่องนี้นั่งร้องไห้เช็ดน้ำตาเลย ผมไม่ได้ว่าเขาอะนะแต่ว่าเขาเข้าใจธัมมะแล้ว เขารู้เลยว่าเขาทำผิดซะแล้ว นะฮะ รู้เลย นั่งน้ำตาไหลน้ำพาเช็ดหน้า แต่เราก็ไม่พูดให้เขาเสียความรู้สึกพูดเรื่อยๆไปแล้วแต่ แต่ก็เป็นบุญของชีวิตเขานะที่ได้รู้ถูกเข้าใจถูกเกิดขึ้น
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ในกรณีนี้
ครับ ไหน
จะตึกปีตุฆาตแต่ความหนักเบา
อ้าวก็เรื่องนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับนะ ต้องเป็นปุติปิตุฆาตมาตุฆาตแน่นอนครับ
คนที่เขา
เจตนาต้องการให้เขาตายเนี่ยหลักการตัดสินมีมีห้าใช่ไหม หนึ่งผู้นั้นมีอายุ สองรู้ว่าผู้นั้น อ่าผู้นั้นมีชีวิตสองผู้นั้น รู้ว่าผู้นั้นมีชีวิตสามมีจิตคิดจะตัดชีวิตซะ นะสี่เพียรพยายามห้าผู้นั้นสิ้นชีวิตเพราะความเพียรของตนเอง เรียบร้อยครับ ถ้าเป็นพ่อแม่ก็เป็นปิตุฆาตมาตุฆาตเป็นครับ ครับ
ถ้าเขาถ้าเขาคิดอีตอนนั้นว่า พ่อเนี่ยตายไปแล้ว
อืม
ถึงยังไง ไม่ก็ก็มีไอ้นี่อยู่จึงไม่ตายนะถ้าเขาจิตเขาเบาเองครับมันจะเป็นไหมครับ
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้เพียงว่าชีวิตเนี่ยจะต้องอยู่ต่อไปอีกชั่วโมงหนึ่งตัดซะให้ไม่ต้องถึงชั่วโมงก็ถือว่าเป็นอนันตริยกรรมถือว่าเป็นการฆ่าอยู่แล้ว ถือว่าเป็นบาปอยู่แล้ว บาปบุญตัดสินตรงนี้ครับตัดสินตรงที่ว่าถ้าทำให้อายุยืนขึ้นแม้เพียงหนึ่งชั่วโมงก็เป็นบุญ ตัดชีวิตให้ตายก่อนถึงเวลาแม้หนึ่งชั่วโมงก็เป็นบาป แล้วผู้นั้น ถ้าเป็นบิดามารดาก็เป็น เอ่อ เป็นปิตุฆาตมาตุฆาต ฉะนั้นเราเรียนพระอภิธรรมนี่ข้อมูลเนี่ยเพียบ เพราะรู้เจตนาหลักการตัดสินเนี่ยแน่นอนเลย นะ เพราะรู้อยู่ว่าผู้นี้เป็นพ่อเป็นแม่รู้อยู่ว่าพ่อหรือแม่นี้ยังมีชีวิตอยู่ นะยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ยังมี
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กร สัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาขอคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุลแก้วรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอุบาสิกายาโนบลมณีนวล รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับอุบาสิกาจำลองคุณพ่อสวัยมณีนวลคุณแม่อโยไทยแป้นทองญาติและเทวดาทั้งหลายครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุลแก้วและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย